คำสอนของพ่อข้อที่ 4 คุณธรรมของคน ลูกอันเป็นที่รักของพ่อ เพื่อเป็นการตอกย้ำในความดี ความงาม และความเจริญก้าวหน้าที่ลูกควรนำมาปฏิบัติ พ่อขออัญเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องคุณธรรม4ประการ ที่ทรงมีพระราชดำรัสในพิธีบวงสรวงสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า เมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2525 มีความตอนหนึ่งว่า คุณธรรมที่ทุกคนควรจะศึกษาและน้อมนำมาปฏิบัติ มีอยู่4ประการ ประการแรก คือการรักษาความสัตย์ความจริงใจต่อตัวเองที่จะประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรม ประการที่สองคือการรู้จักข่มใจตนเอง ฝึกใจตนเองให้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในความสัตย์ความดีนั้น ประการที่สามคือการอดทน อดกลั้น และอดออมที่จะไม่ประพฤติล่วงความสัตย์สุจริต ไม่ว่าจะด้วยเหตุประการใด ประการที่สี่คือการรู้จักละวางความชั่ว ความทุจริต รู้จักสละประโยชน์ส่วนน้อยของตน เพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ของบ้านเมือง คุณธรรมสี่ประการนี้ ถ้าแต่ละคนพยายามปลูกฝังและบำรุงให้เจริญงอกงามขึ้นโดยทั่วกันแล้ว จะช่วยให้ประเทศชาติบังเกิดความสุข ความร่มเย็น และมีโอกาสที่จะปรับปรุงพัฒนาให้มั่นคงก้าวหน้าต่อไป พระราชดำรัสในวันนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านได้พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทย เพื่อให้ทุกคนพยายามปลูกฝังคุณธรรมทั้งสี่ประการให้เกิดมีขึ้นในจิตใจ เพื่อความสุขร่มเย็นจะบังเกิดแก่สังคมและประเทศชาติของเรา คุณธรรมสี่ประการที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานนี้ เป็นคุณธรรมที่เป็นหลักของประชาชนประสบนิกรของท่าน เทียบได้กับหลักธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนพุทธศาสนิกชน อันได้แก่ฆราวาสธรรมสี่คือธรรมะสำหรับการครองชีวิต มีสี่ประการคือ 1. ความมีสัจจะ คือความซื่อตรง ซื่อสัตย์ จริงใจ พูดจริงทำจริง 2. ความมีธรรมะ คือการข่มใจ ฝึกนิสัย การปรับตัว และการแก้ไขข้อบกพร่อง 3. ความมีขันติ คือความอดทน ความขยันหมั่นเพียร ความไม่หวั่นไหว ไม่ท้อถอย 4. ความมีจาคะ คือความเสียสละความสุขสบายส่วนตน มีใจกว้าง พร้อมที่จะรับฟังความทุกข์ ความคิดเห็น และความต้องการของผู้อื่น และพร้อมที่จะร่วมมือช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่คับแคบเห็นแก่ตน หรือเอาแต่ใจตนเองมากจนเกินควร พ่อจึงขอบอกแก่ลูกว่า คุณธรรม4ประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานแก่ประสบนิกรนี้ เป็นหลักประกันชีวิตของลูก ของครอบครัว ของสังคมได้เป็นอย่างดี ถ้าผู้ใดปฏิบัติได้ตามพระราชดำรัสนี้ ความเจริญงอกงาม ความสุข ความร่มเย็น จะบังเกิดขึ้นแก่ชาติ ครอบครัว สังคม อย่างแน่นอน บันทึกคำสอนของพ่อ พ่อขอบอกแก่ลูกว่า ความโลภแก้ปัญหาไม่ได้ ความโกรธแก้ปัญหาไม่ได้ ความหลงแก้ปัญหาไม่ได้ ความพอแก้ปัญหาได้ในความโลภ ความเมตตาแก้ปัญหาในความโกรธ ความมีสติแก้ปัญหาในความหลงได้ มีธรรมะแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ลูกจงวางใจ ลูกรัก ในยามชีวิตไม่ราบรื่น ทำไมคนเราจึงมุมานะมากกว่ายามปกติ เพราะอุปสรรคเป็นตัวยุให้เราฮึดสู้ ให้เราต้องระดมพลังกาย วาจา ใจ เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลัง ลูกรัก ถ้าลูกกลัวตาย ต้องกลัวอย่างฉลาด คือลูกต้องพิจารณามรณานุสติ ทำความเข้าใจเรื่องความตาย ให้รู้ว่า ความตายเป็นสิ่งที่แน่นอน ความตายจะมาเมื่อไหร่นั้นไม่แน่นอน ความตายไม่เคยส่งสัญญาณบอกเรา ที่จริงแล้วทุกวันเวลา เราตายทุกวันอยู่แล้ว ท้ายที่สุด มีเพียงกุศลกรรมและอกุศลกรรมเท่านั้น ที่จะติดตามเราไป ลูกจงอย่ากลัวความทุกข์ จงยอมรับทุกข์ และพิจารณามันอย่างเนืองๆลูกรัก ศิลปะแห่งการดำเนินชีวิต คือ เราต้องไม่ผูกติดกับความสุข ในรูปแบบใดแบบหนึ่งโดยเฉพาะ แต่อยู่ที่การยินยอมให้ความสุขเปลี่ยนแปลงรูปแบบ โดยเราไม่รู้สึกผิดหวังกับการเปลี่ยนแปลงนั้น สรุปก็คือ เราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อ เรารักตนเองโดยไม่หลงตนเอง เรารักผู้อื่น โดยไม่ครอบงำเขา ลูกรัก อุปสรรคอันใหญ่หลวงของความสุข คือความคาดหวังที่จะมีความสุขมากเกินไป